สตาฟเทรนเนอร์ต้องบอกว่าคิดหนักกันละครับด้วยกันทั้งคู่ ฝ่ายเรานี่ชัดชัยสาสกุลครับเทรนเนอร์ใหญ่ ของเขามีมิกูเอลอังเคลกอนซาเลสครับซึ่งเป็นพ่อของจอห์นนี่กอนซาเลส แชมป์เป็นโลกรุ่นเฟเธอร์เวทของ WBC
เป็นไฟบังคับแล้วก็ไฟที่ของสภามวยโลก WBC นะครับ
ไม่ จังหวะที่ซ้ายหน้า เข้าบางไปนิดนะครับจังหวะบวกของเจ้ากรเมื่อสักครู่
ค่าตัวที่มา
เริ่มจะเห็นทางแล้วล่ะครับพงศักดิ์เล็กครับต้องบอกอย่างนั้นครับซ้ายตรงครับจับตาดูให้ดีเลยครับ โดนจังๆไปหลายทีเลยครับเอ็กกาโซซ่า
ของเราเป็น
เอาละครับฮุกซ้ายอีกทีหนึ่งครับเอาละครับดูเหมือนว่าจะเห็นจุดบอดแล้วครับโซซ่า
ใครแม่นครับตรงนี้ต้องดูเลยครับว่าใครแม่น
ของเราเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 2 นะครับ
2 3 ครับ 4 5เอาแล้วครับ ขวาตรงของเอกาโซซ่าก็น่ากลัวครับดูครับน้ำหนักแรงนะครับ
ผู้ขวาของเรานะครับไอกร พงศักดิ์เล็กซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
แม่สมราคาครับแค่ยกนี้เท่านั้นสมราคาแล้วครับ สมราคาค่าตัวของเขาครับตัวเลข2ตัว
นี่คือคู่มวยที่ต้องบอกว่าดีที่สุดในเมืองไทยปีนี้นะครับ ไฟสำคัญไฟบังคับเจอกับนักมวยที่เก่งที่สุดในขณะนี้ด้วยกันทั้งคู่ น่าคิดเลยครับจะจบแบบไหนครับมวยคู่นี้
มาลุ้นมาซ้ายกับขวาเอ้าต้องระมัดระวังขวาของเอ็ดการ์โซซ่าให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ประเภทตื้อเหมือนกัน
ก็ ผู้ชนะก็ต้องถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับใครชนะในวันนี้ตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์นั้นหนีไม่พ้นครับ เอ้ามาดูโซซ่านะครับ ซ้ายแล้วขวาขวาตรงน่ากลัวครับ
แล้วก็วันนี้มีทั้งอโมจินเยลด้วยนะครับบริษัทมิลลิเมตรสมกหลีตังกุจับน้ำผึ้งเวชพงศ์เจนฟูดเอนไซม์ด้วยนะครับ
เอาละครับยกที่3ครับ2ยกที่ผ่านมาเริ่มเห็นอะไรดีๆแล้วล่ะครับพงศักดิ์เล็กซ้ายตรงครับอันตรายทีเดียวส่วนโซซ่านี่ก็มีหมัดขวาตรงเช่นเดียวกันครับซ้ายกับขวาครับแลกกันคนละที
มาดูซ้าย
ติดตามยาวๆครับอาหมิงครับ
นั่นถือว่า เป็น3ยกที่มีความระทึกใจโดยตลอดนะครับจังหวะ
ซ้ายตรงแม่นๆครับพงศักดิ์เล็กต้องเลือกต้องเน้น
ได้ส่วนสูงที่ได้เปรียบก็ไม่มากนะครับ
จากเม็กซิกัน
โอ้แม่
ปังซ้ายไปทีนึง
ครับพังงะเลยครับซ้ายเมื่อสักครู่
มาดูซ้ายของพงศักดิ์เล็กนะครับ ดูแล้วเริ่มจะกันได้เลยนะครับเริ่มจะกันขวาของเอ็ดการ์โซซ่าได้แล้วเอาซ้ายแรกเลยนะครับพงศักดิ์เล็กเอาปังเข้าไป
โอ้ โอ้ย
เอาครับ
โดนหน้าเอาทีนึง
ต้องบอกว่าเสียวไส้เลยครับจังหวะนี้ครับต่างคนต่างโดนเลยครับพงศักดิ์เล็กก็โดนครับโซซ่าก็โดนครับ
แม่น ก็เรานั้นเริ่มแม่นมากขึ้นนะครับ ลูกแม่นโดยเฉพาะซ้ายตรงนั้นเราแม่นขึ้นครับ
เอาแล้วครับโดนท้องเริ่มจะก้มต่ำครับโซซ่า ปกติต้องบอกว่าไม่ใช่มวยประเภทโป้งเดียวจอดนะครับโซซ่าเป็นมวยประเภทต่อยเรื่อยๆครับต่อยแบบไม่หยุดทำให้คู่ต่อสู้ช้ำครับ
เดชศรีตบุตรขอบคุณครับ
โอ้โหต่อยกันต้นยกนี่แรงมากๆเลย วันนี้รางวัลนะครับนอกจากมีทองคำเยอะแล้ว แล้วก็เจนิฟูดนี่ในพลอีก10,000แล้วก็ชูชีพตรีโภคานะครับจากตรีโภคามิวสิกอีก 5,000 ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้จริงๆครับโซซ่าครับต้นยกนี้พงศักดิ์เล็กทำสวยๆไป 2-3 ทีครับมีโต้ตลอดครับมีโต้ตลอดสำหรับจังโก้อันตรายคนนี้ครับ
ต้องขอบคุณดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
ครับ
เอายิม โอ้โห มาดู ยกนี้เริ่มจะหลอกแล้วเหมือนกันนะครับเอ็ดการ์โซซ่า
ก็ ดูเขาละเอียดขึ้นนะครับดูเอ็กกาโซซ่าละเอียดขึ้นครับ
ต่างคนต่างแก้มาแหละครับโซซ่าก็แก้ซ้ายมาพงศักดิ์เล็กก็แก้ขวามาครับแต่ว่าต้องมีลูกเสริมครับต้องมีลูกเสริมอย่างนี้แหละครับพงศักดิ์เล็ก
ชุดนี้เราได้สาม นี่ครับเขาต่อยขวาแม่เฉียดครับสุดท้ายบวกกันครับเราได้ซ้ายได้ฟิลีนซาร่าแอนเดอร์สันและบริษัทน้ำมันเครื่องเปโตรเลียมไทยจำกัด น้ำมันเครื่องสเตท ยก ที่5
โดนไป2หมัดแล้วนะครับทางโซซ่า
ยกต่อยกครับวินาทีต่อจากนี้ไป
พลาดไม่ได้เลยนะครับพลาดไม่ได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะครับประธานผู้บริหารบริษัท TPI Poly เจริญโภคภัณฑ์แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์โดย
คู่นี้ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ความ
เข้าทางซ้ายของเราแต่ว่ายังแกร่งนะครับยังแกร่งทั่วแผ่นเลยโซซ่านะครับประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าขวาแรงทุกลูกแล้วก็ยังไม่ได้ออกอาการให้เห็นด้วยนะครับ
เปอร์เซ็นต์ความแม่นนะครับเรายังคงเส้นคงวากว่านะครับแต่ว่า เขาน่ากลัวก็เราไม่ถูกกดดันครับ ครับจะมีรางวัลพิเศษให้ครับรวมแล้วแม่ดร.พงษ์อาจจะมี
หมัดครับแต่ยังไม่มีอาการให้เห็นครับว่าเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนเลยครับ
ไม่ออกครับ
เบียดแล้วนะครับเป็นการโซซ่าซ้ายเราสวยออกแต่เรามาดูโยกด้วยอ้าวขวาแตะขวาแตะ
อดีตแชมป์โลก
ต้องบอกว่าความตั้งใจของโซซ่าในการเดินทางมาประเทศไทยในครั้งนี้ครับหลังจากลงมาจากเครื่องบินให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว บอกว่าต้องการจะชนะน็อกพงศักดิ์เล็กภายในยกที่ 9 หรือยกที่ 10 ไม่เกินครับ ตอนนี้ยกที่ 8 แล้วครับแฟนมวยครับเหลืออีกนิดเดียวครับ
โอ้ยโดนซ้ายลำตัวไป2 สมัดเลยนะครับโซซ่า อ้าวปังโอ้โหซ้ายสวย
ยกนี้เขาเดินเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ดูเน้นหมัดมากขึ้นนะครับเอ็ดการ์โซซ่า
อย่าเปิดหน้านะครับทางพงศักดิ์เล็ก ยังอันตรายนะครับโซซ่ายังอันตรายจริงๆเลย
ก็เขาอาจจะวางแผนอย่างที่ถึงยก8แล้วครับ เขาเริ่มเดินแล้วนะครับ เนี่ยครับเริ่มยับซ้ายมากขึ้นเริ่มกระแทกด้วยซ้ายแล้วตามด้วยขวา
คู่นี้เป็นคู่มวยต้องยอมรับว่าคู่หยุดโลกนะครับ
โอ้โหจัดหนักเลยครับพงศักดิ์เล็กเมื่อสักครู่นี้ครับเต็มเต็มครับสองหมัด เต็มใบหน้าครับโซซ่าน้ำกระจายครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่าหมดทริปนี้เดี๋ยวนะครับ12ยกถ้าหากว่าสู้กันถึงความบอบช้ำจะเห็นครับจะมีความบอบช้ำเห็นจากนักมวยเม็กซิกันคนนี้ครับ
แต่ยังไม่ได้ออกอาการให้เห็นนะครับทางโซซ่ายังเฉย ไอ้รถถังอีกคนนะครับอ้าวแรกเลยซ้ายกับขวาขวาอีกทีหนึ่งของโซซ่าต่อยแล้วโดนซ้ายของพงศักดิ์เล็ก
แม่ครับ
โอ้ของเรานี่ซ้ายนี่ใช้ได้เลย
1 2 3ยังได้ผลนะครับเสียงเฮลิคอปเตอร์กลับมาแล้วครับหลังจากที่ไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องไทยที่ถูกน้ำท่วมอยู่กำลังบินผ่านสนามมวยไปครับขอให้โชคดีครับโอ้โหเสียวครับน้ำกระจายครับ ก้มต่ำ1 2 ก็
2 บาทแล้วก็เงินอีก 10,000 จากทางเจริพุทธเอไซในพลคนขอนแก่นและอีก5,000
คือเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่า90เป็นของเขา
โดนซ้ายของเราจังๆไปเลยมาถึงประเทศไทยดูแล้วน่ากลัวนะครับพอต่อยไปแล้วนี่ของเราไปแล้วนี่ของเราไปแล้วนี่ของเราซ้ายของเรานี่แม่น้
โอ ยโดนหัวครับ
โอ้ยแตก
จังหวะนี้หัวกระแทกกันเลยครับ
แตกไม่แตกแตกไม่แตก
โอ้โห
อ๋อเนี่ยครับพูดไม่ทันจะจบคำครับอุบัติเหตุนี่ครับ
โอ้
จะเรื่องยุ่งครับ
แตกไหม
ชนกันแล้วครับ ใครมากกว่าเราแตกหรือเขาแตกเราแตกไหมครับ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกของเราเหนียวเหนียว
ฮะ
เหนียว
โอ้นี่โอ้ เอ็กกาโซซ่าก็มี
โซ อ้าว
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 ตัดคะแนนเรา ตัดคะแนนเราครับกรรมการชาวอิตาเลียน
ตัดเรา
ว่าหัวชนครับ ตัด
ไปแล้วนี่ของเราไปแล้วนี่ของเราไปแล้วนี่ของเรา
คะแนนเรา ดูเหมือนว่าแฟนๆไม่เห็นด้วยครับ ที่เมื่อสักครู่กลับลงมาพักตามกันต่อครับเราคะแนนยังนำอยู่ครับโดนตัด1คะแนน
โอ้ ดีวะ ดีว่าคะแนนเรายังนำเยอะนะครับถ้าคะแนนคู่ขี้มาโดนตัดอย่างนี้เป็นเรื่องเลยนะครับโอ้โหซ้าย
โอ้
1 2ไม่เลี้ยงแล้วนะครับพงศักดิ์เล็ก
เอาครับ
ไม่เลี้ยงแล้ว
เริ่ม
เอ้าปังเข้าไป
ว่ายุเริ่มออกลูก
ไม่โอ้โหประมาทอย่าประมาทนะครับหน้าอย่าเปิดหน้าอย่าเปิด
คือ ออกลูกไม่เห็นด้วยกับการที่ตัวเองนั้นถูกตัดคะแนนนะครับนี่ครับลูกนี้ครับนี่ถือว่าต่อยประชดกรรมการเลยครับ
ไม่ต้องมีอารมณ์ไม่ต้องมีอารมณ์นะครับไม่ต้องมีอารมณ์ หมดยก
ภาพช้านะครับ ดูนะครับนี่ครับแล้วเราถูกตัดคะแนนครับใครชนใครครับภาพฟ้องแล้วครับ ดูนะครับ ต่างคนต่างต่อยกันสู้กันครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ว่าท้ายที่สุดเราถูกตัดคะแนนดีนะครับว่าคะแนนที่ผ่านมาเรายังนำอยู่ยกที่9ซึ่งเป็นยกที่เอ็ดการ์โซซ่าให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจะเป็นยกของเขาก็เป็นของ
มาวันนี้พงศักดิ์เล็ก ต้อง
ความสุขุมของพงศักดิ์เล็กแล้วครับไม่จำเป็นต้องเสี่ยงแล้วครับคะแนนนี่ไปลีหนึ่งแล้วครับเอาแม่นๆชัดๆสวยๆครับพองามพองามครับแค่นั้นพอนะฮะแต่ยังยืนอยู่ได้ครับยังเดินหน้ายังออกอาวุธได้แบบโอ้โห
นี่
ยอมรับครับยอมรับต้องยอมรับเขาเลยครับ
ผู้ท้าชิงจากแสดงความห่วงใยขอแสดงความเป็นทุกข์แทนพี่น้องทุกคนที่ตกระกำลำบากอยู่ในเวลานี้
สองยกยกนี้ยกหน้านะครับ มาดูว่า ไทยเป็นแชมป์โลกที่ดีที่สุด
ชาติอื่นนะครับไม่ใช่เม็กซิโกคงจะเห็นความบอบช้ำที่บริเวณใบหน้าเยอะแล้วครับแต่ว่าดูเอ็ดการ์โซซ่ายังไม่บวมยังไม่ช้ำเลยครับกล้ามเนื้อดีมากครับแข็งแรงมาก
ก่อนการเดินทางมาที่ประเทศไทยครับเขาบอกว่าวิธีการฝึกซ้อมในครั้งนี้นี่นำเอาเรื่องราวของฟิตเนสครับการเพาะกายการเสริมกล้ามเนื้อมาเสริมในการซ้อมในครั้งนี้ด้วยครับโซซ่า
เอาละครับต้องระวังนะครับ
กำลังและน้ำหนักหมัดยังใช้ได้เลยโซซ่า
ช่วงปลาย
แต่ว่า ระยะการต่อยเนี่ยนะสู้เราไม่ได้เพราะเรานี่ออกปั๊บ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 แล้วก็ต่อยซ้ายนี่เข้าโพโพตลอดเลย
ต้องอดทนแล้วครับต้อง ทำสมาธิให้ดีนะครับแชมเปี้ยนโลก เหลืออีกยกเดียวครับ
โอ้โหดู
ต้องอดทนครับต้องอีกยกเดียวเท่านั้นแหละครับต้องอดทนครับ
เข้าไปดูสองสมัดของเราเนี่ยเข้ามา
ขึ้นยกที่12ยกสุดท้าย
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์โตโยต้าเคมอเตอร์โชว์รูม21แห่งหลัง17แห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยอาโมจินเยลนะครับบริษัทมิลลิเมตรจำกัดสงเกาหลีทังกุชับน้ำผึ้งเวชพงศ์เจริญพุทธเอนไซน์ในพลคนขอนแก่นโชคอาพารากอนโอเชียนคาบาน่างามวานแล้วก็โคลันเซ่รัชดานะครับวันนี้โดยคุณปัญญาทองไทยด้วย
พี่น้องที่ประสบปัญหา น้ำท่วมอยู่นะครับน้ำท่วมเป็นวิกฤตชาติแล้วครับปัญหาของเรื่องน้ำ ต่างจังหวัดนะครับ เจอเต็นท์ของ CP ที่ไหนที่บริการอาหารสดไปเลยครับฟรีทั้งอาหารและน้ำนะครับบริการท่านฟรีครับโดย CP
โอ้โหซ้ายของเราวันนี้ต่อยแบบ ชัดเจนและจะแจ้งนะครับท่ามกลางแฟนมวยที่เชียร์และเชียร์แบบเต็มอิ่มเลยนะครับของพงศักดิ์เล็กแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลก
เราก็ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนมวยที่ชมอยู่ที่ราบ 11 และชมการถ่ายทอดสดอยู่ในเวลานี้รวมทั้งที่พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมและสามารถที่จะชมช่องเจ็ดสีได้ก็คงจะพอใจครับกับผลงานของพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง5ดาวยิมวันนี้
ขึ้น status ไว้เลยครับวันนี้ว่าก่อนนายแม่นมากครับวันนี้ต่อยแม่นจริงๆครับพงศักดิ์เล็กไม่มีที่ติเลยครับโอ้โหแต่ละมาแต่ละทีนี่โซซ่าต่อยไปเหนื่อยใจครับ
ก็อายุ
ท้อแล้วครับท้อแล้วครับโซซ่า
33 แล้วนะครับเรา ในขณะที่ผู้ท้าชิงนั้น32 ก็แก่อ่อนกว่ากัน1ปีครับถือว่าเป็นคนรุ่นเดียวกันแต่ว่าแม่อายุ33 แล้วความฟิตยืนได้12 ยกขนาดนี้นี่ต้องปรบมือให้เทรนเนอร์และก็ตัวพงศักดิ์เล็กด้วย
วันนี้อะไรๆก็ดูดีไปหมดเพราะว่าออกสวยออกเหลี่ยมออกเร็วออกฉลาดแล้วก็โอ้ยดูแล้วนะครับจะต้องครองแชมป์และยิ่งใหญ่ที่สุดในรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลก
ก็ช่วงท้ายถามคุณนัทหน่อยครับ
ค่ะ
คุณนัทเป็นไงครับพงศักดิ์เล็กวันนี้
โอ้โหพละกำลังก็เหลือเฟือเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้พี่สมิงขาวบอกไว้บอกว่าคือแม่นอะความแม่นนี่เด็ดจริงๆ
นี่ครับเสียงเชียร์ยังดังเป็นระยะระยะ
อีกไม่
ตราบใดที่พงศักดิ์เล็กออกหมัดซ้ายแล้วแม่นเนี่ยครับแฟนมวยแม่ให้ของขวัญชีวิตด้วยการส่งเสียงเชียร์นี่น่าภูมิใจมากสำหรับเจ้ากร
เชื่อมั่นเหลือเกินครับอีกไม่กี่อึดใจ ในข้างหน้านี้แหละครับหลังจากเกมการชกจบคนไทยทั้งประเทศครับปรบมือดังๆให้พงศักดิ์เล็กแน่นอนครับวันนี้ ต่อยแบบนี้ครับต่อยถูกใจคนไทยทั้งประเทศครับ เอาความสุขส่งให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆคนเลยครับ
นี่ยกสุดท้ายนะครับสมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรีดีกรีแชมป์วัย 33 จากบัวใหญ่โคราช สัญญาณ10 วินาทีดังขึ้นเลยนะครับ และก็หมาย
เสียงปรบมือสนั่นแน่นอนครับหลังจากจบเอาละครับอีกไม่กี่อึดใจครับ
เอาละครับนี่ครับ ขอชมภาพแฟนปรบมือนะครับภูมิกับครับ ดูปรบมือหน่อยครับแฟนมวยปรบมือนะครับ เนี่ยครับแสดงถึงความพอใจนะครับ
นี่คือของจริงครับนี่คือสุดยอดในรุ่นฟลายเวทครับพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง5ดาวยิมครับ
เข้าไป เนี่ยครับเข้าไปมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับพงศักดิ์เล็กเราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวจะประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการโอ้โหกราบเลยครับกราบดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ผลคะแนนของกรรมการทั้ง 3 ท่าน กรรมการมิสเตอร์สตีฟมอโรจากอเมริกาให้พงศักดิ์เล็ก 116 คะแนนให้เอ็ดการ์โซซา111 คะแนน กรรมการมิสเตอร์ฮิลเบิร์ตมินจากฮาวายให้พงศักดิ์เล็ก 117 ให้เอ็ดการ์โซซา110 คะแนน กรรมการมิสเตอร์โนบุอากิอุตราตานิจากญี่ปุ่น ให้พงศักดิ์เล็ก 117 คะแนนให้เอ็ดการ์โซซา110 คะแนนนะครับเป็นนั้นว่าพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง 5 ดาวยิมนะครับป้องกันแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกไว้ได้แบบงดงามแล้วก็เป็นแชมป์โลกที่ดีที่สุดของรุ่นฟลายเวทสภามวยโลก